สวัสดีค่ะ มาส่งเพื่อนๆ มาส่ง มาส่งเพื่อนๆเข้านอนนะคะ ด้วยคลิปแรนดอมก่อนนอนคืนนี้นะคะ ใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าเพื่อนๆมีพลังงานดึงดูดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันแต่ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมมันจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ แล้วก็ใครต้องการมีผิวขาวนะคะ อยากขาวขึ้นจุดด่างดำต่างๆนะคะ ฟื้นฟูดีขึ้นสามารถใช้นะคะ เจลมะขามป้อมตัวนี้ได้นะคะ ปกติราคา หกสิบเก้า บาทวันนี้นะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ สุดๆ สองขวด หนึ่งร้อย บาทนะคะ อ่ะ ใครสนใจแอดไลน์เลยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ คืนนี้เขาอยากจะบอกกับคุณว่าอะไรสามถ้วยนะคะ Temperance หนึ่งดาบนะคะ อ่ะ แล้วอะไรอีก The Magician ขอเปิดไพ่นางฟ้าด้วยนะคะ Free Yourself นะคะ Make the Effort นะคะ แล้วก็ข้อความเนาะ อย่าลืมข้อความนะคะ พรีออเดอร์วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ ใครเอ่อสนใจรีบแอดไลน์เลยนะคะ อ่ะ ส่องอยู่นะ เริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกันไหม แล้วก็หัวใจไม่ว่าง <laughs> แม่หมอ แม่หมอไหวไหมจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อย่าสนใจความอ่องๆ บ้าๆบอๆของนุ่นเลยนะคะ อ่ะ เริ่มเลยนะ คืนนี้ฉันหวังว่าเธอจะมีความสุข ฉันหวังว่าเธอจะฝันดี ฉันหวังว่าเธอจะคิดถึงฉัน ฉันหวังว่าเธอจะรู้ว่าฉันน่ะชัดเจนและจริงจังกับเธอ ฉันหวังว่าฉันน่ะจะสื่อสารไปถึงเธอได้ ฉันอาจจะเข้าไปหาเธอในฝัน หรือถ้าฉันไม่ไปหาเธอในฝันน่ะ เธออาจจะรู้สึกได้ว่าฉันน่ะคิดถึงเธอ ว่าฉันรู้สึกยังไงกับเธอ แต่ว่าเธออย่าเครียดนะ ให้ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ถ้าเธอปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ เธอจะเห็นความใส่ใจ ความดูแล take care จากฉัน ฉันน่ะส่องเธออยู่นะ ส่องเธอดูตลอดแหละ ฉันน่ะถึงรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่มีความสุข ฉันน่ะชอบนะ ชอบที่เธอเป็นแบบนี้ ถ้าบอกเธอได้เนี่ย ฉันก็อยากจะบอกว่านับ เริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกันไหม เพราะว่าหัวใจฉันไม่ว่าง มีแต่เธอเต็มไปหมดเลย อยากให้เธอเนี่ยมาเป็นคนข้างกาย อยากให้เธอมีช่วงเวลามี moment อยากให้เราสิ ไม่ใช่อยากให้เธอ อยากให้เรามี moment อยู่ด้วยกันนานๆ น่ารัก อยากมีความหวานให้กัน ได้มีอิสระพากันไปไหนมาไหน ได้ไปท่องเที่ยวด้วยกัน เราจะคบกันแบบเพื่อน แต่ในเพื่อแต่ในรูปแบบเพื่อนที่เป็นความรัก เราจะเข้าอกเข้าใจกัน ฉันหวังว่าในอนาคตความสัมพันธ์เราจะมีการเปลี่ยนแปลง ฉันอาจจะเก็บเงิน หยอดเงินไปเรื่อยๆ เผื่อวันหนึ่งเราได้ไปเที่ยวด้วยกัน ฉันจะพาเธอไปเที่ยว ฉันจะดูแลเอาใจใส่เธอ จะไม่ชวนเธอทะเลาะ จะไม่กดให้เธอดูด้อยกว่าฉันเด็ดขาด ฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันอะ อยากให้เธอฝันถึงฉันนะคืนนี้ แล้วเราไปเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเราในฝันที่มันแสนหวานโรแมนติกกันเถอะ อ่านี่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอักษรกันนะคะ ตัววะตัว V นะคะ ตัว Q นะคะ ตัว X นะคะ ตัว U ตัว U สองตัวนะคะ ตัว hashtag ตัว G นะคะ ตัว J ตัว A ตัว P นะคะ ตัว R ตัว L นะคะ ตัว hashtag แล้วก็ตัวหัวใจ นี่คือก่อนนอนเขาฝากมาบอกคุณนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีไปกับข้อความที่เขาบอกแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ใครยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนช่องนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ